นี่
อืม
กินปาก
นี่สวัสดีครับ
อืม
เป็นไง
มากินแกงเทโพ
อืม
นั่น
นะครับ แม่นบอกเขาไม่เรียกแกงเทโพบอก
มันกรุบกรุบ
ท้องอืดค่ะ
อืม
โอ้ดู
เป็นยังไง
อันนี้ก็ทอดปลา อันนี้ก็ปลาทอด
อืม
ข้างล่างสูงไหม
อันนี้ก็แกงเทโพ อันนี้ก็ทอดไข่
พี่น็อตเรียกไข่น้ำลุงม็อกอันนี้
อันนั้นก็แกงไข่น้ำนะครับ เพราะว่าเอาไข่ไว้บนน้ำนะครับ อืมไว้นั่นล่ะ ช่างเหอะไว้นั่นล่ะ อันนั้นอะไร อันนั้นปลา
เป็นยังไงพี่เบ้
อ๋อ อันนั้นปลาส้ม อืมปลาส้ม
ไม่มีใครครับ
ข้าวค่อยจัง
ปลาส้ม
เป้ให้เอง
แกงเทโพ แกงไข่น้ำอ่า อันนี้น้ำพริกกะปิ อันนี้น้ำพริกกะปิอืม
ยังได้อยู่
อืมขอบคุณครับ
โอ้ เยอะแยะเลย เยอะ
ไอเส้น
นิด
แยะเลย
ดีสองเม็ดเลย
เดียวใช่ไหม เนาะอืม
แต่กินตอนนอนนะมันง่วง
อ่ะ
แต่แต่ยามันดียามันโอเคเลย
ชื่ออะไรครับพี่
กลับละ
อ้าว มากินข้าว
ไม่เสียงตอนเช้ากลับแล้ว
เฮ้ย ยอด
อืม
เอานี่อิ่มที่อะไรวะกินอะไรวะ อิ่มเลยวะ อ่ะ นัดมุกอะไร
เฮ้ยแล้วไอ้นักเขาไม่กินข้าวกินปลา
เดี๋ยวจะเพิ่งตัก เขายังไม่ทันมาเดี๋ยวค่อยตักก็ได้
แล้วพิมพ์ข่าวอยู่เปล่า
อืม เดี๋ยวก็พิมพ์ข้าวอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยตัก เออ เขามาแล้วค่อยตัก เอาไว้ก่อนหนึ่งติบ อันนี้เอาไว้ก่อนหนึ่งติบ
พอแล้วพี่ไม่ต้องแต่แล้ว
แต่ให้น้องมัน
ย้ำหมดอ่ะ
นี่ อันนี้ข้าวสวย นี่ข้าวสวยนะครับ นี่นี่นี่
เขาไม่มีหรอกผู้บ่าวมีแต่ผัว
น่าทานมากนะครับ น่าทานมาก ข้าวสวย ข้าวของเราทำเองนะครับ อันนี้ก็ผัก
ลงหม้อหุงข้าวใหม่ข้าวตุ๊บตับเลย
อืม ไม่เป็นมวย
ไปจะได้พี่เป๊ะ
ไม่เป็นมวย
มีทุกครบทุกสูตรเลยนะบ้านค่อยเนี่ย
นี่อะไร อ๋อ มะเขือ ผักชี
ไอ้เหี้ยบอลเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นะกินข้าว
อ๋อขอบคุณครับ เป็นแขนสั้น
ร้องเพลงด้วยแต่ร้องที
เฮ้ยเขาครบไอ้นี่เขาแล้วไง
อ๋อ อ๋อ
อืม
อร่อยไหมเป้
เวลูกูดครับ
อืม เวลกูดแปลว่าแม่ไม่ให้ไป
<laughs> มันรู้ อร่อยนะมะกอร่อย ดีใจมากได้กินปลาเนี่ยจริงๆผมชอบกินปลานะโดยโดยกมลสันดานเลยชอบกินปลา
โอ้ กับข้าวหลายนึกถึงลุงถิ่นเนาะ วันนี้หายหายเลยไม่ยอมมาวันนี้เพื่อๆไม่แน่อาจจะโผล่ได้นะ
ก็ ก็ไปไหน
อืม
ไม่แน่อาจจะมาทีหลังก็ได้
เหรอ ยัง อย่างวะ
พรุ่งนี้ตำอีกพี่วิทย์
อืมตำหลายๆก็นั่นอีกน้ำพริกเนี่ยอร่อยเลยน้ำพริกกะปิต้องตำหลาย
อืม
ๆนานๆกินยังว่าเลย
จะไม่กินผมกินเอง
เออนานๆกินอร่อยเลย
เดี๋ยว ไม่ชิมเลยอร่อยไหมเนี่ย
ติดนะครับ
อืม
ปลาส้มแบบนี้นะต้องทอดแบบนี้นะกินกระดูกมันกรอบกลางมันกรอบ ถ้า
ข้าวมันเยอะปลาเนี่ย
อืมกลางเยอะท่านท่านนึ่งเอามัน
อืม
มันกระดูกมันจะมันมันจะหลายเนี่ย เพราะว่ามันเป็นปลา เซกเนี่ยเนาะกลางเนาะ
อืม
ถ้าทอดมันกินได้หมด
เอาช้อน อืมเอาช้อนสิ ช้อน ที่ไหน
เอาเหี้ยหม้อข้าว
อืมเอาเลยนี่นี่เอาจานนี้ก็ได้เอาในจานนี้ก็ได้
ช้อนป่ะ
อ๋อช้อน
ครับ
โอ้ ดูลูกพี่เมื่อเช้าสงสัยไม่ได้กินข้าวลืม <laughs> มัวแต่ไปหาไข่มดแดง <laughs> ลืมลืมเอาข้าวให้
เมฆเอาไม่กินแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวมันก็งอนอยู่
ฮะ
เมฆเอาให้กินแล้วหรือเปล่า
เอาอะไร
ข้าว
โอ้ยเจ้าเมฆไม่ได้ยากเจ้าเมฆหิวเดี๋ยวทำกินเองโอ้อันนี้เขาจะกินหมดสามวัดก็ยังฉันไม่หมดพระ <laughs>
แล้วบอกมันมากินพร้อมกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาคลิปก่อน
ไม่จบเลยวะ
<laughs>
ไม่ใช่วะ
อืม
ถ้าข้าวเหนียวผมเลย
บิ๊กบิ๊กถอยนะบิ๊ก นั่งก่อนไปนั่งก่อนไป เดี๋ยวเอาให้กินเดี๋ยวเร็ว
ผมไม่เคยกินเนี่ยข้าวเหนียวกับน้ำพริก
อืม
ประจำพี่พี่พี่จำเหรอ
อืม
ดี
ขาดอะไรวะ
ต้องตำทุกวันอย่างเงี้ย
อร่อยอร่อย
จัดเลย
ผมไม่ได้ชิมไง
กำลังดี
มันหวานผมว่าหวานกับเผ็ดอย่างเงี้ย
เออเผ็ด
ออกแนวหวานเผ็ด
ๆอืม
ได้
แล้วมาไอ้เต่างอยมันมันมีเนื้อสดไหมตอนตอนเช้าเช้าอ่ะ
กลาง
ไม่รู้ดิน่าจะมีละมั้ง
นะเปรี้ยวหน่อยก็เปรี้ยวหน่อยดี
ก็เยวิกับ ป้าถอนเค็ม
อืม
เขาบอกได้กูก็ไม่ไม่กินเลย
อะไรเค็ม
มันขาดเค็มไปนิดนึง
อ๋อ
กับเปรี้ยว
แต่แต่อร่อยอร่อย
ถ้าคำค่อยนะค่อยว่ามันขาดเค็มอย่างว่าเลย <laughs> จืดจืดนี่ไม่ต้องถามหา
ไม่ใช่ก็เยวิกับป้าถอนกินเขาบอกว่ามันได้แล้วผมก็เลยไม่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 กิน
อืม เขาเขาเค็มแต่ค่อยนะจืดเด้อ
อืมอร่อยนะ
อ๋อ เรามันคนจริง
อะไรเนื้อ อืม กูวิ่งไปโพนยางคำไง
ไม่หรอ
ปั๊มเป็นโซ่อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่โซ่แล้วอะไรวะ
โอ้แกงไข่น้ำจริงๆเนาะ
ที่ไหน
สกลน่ะ
เออ
แกงอะไรเทโพ
อ๋อไอ้ตรงนั้นเหรอ
เทโพเออที่ที่เราไปอ่ะ
อืม
เทจาน
<laughs>
คือพวกพวกขาลายมัดลวกนะจิ้มน้ำจิ้มนะ
อืม
มานัดมากินข้าว
นี่เอาไว้กินตบเผ็ด
นั่ง อย่านั่งทับโทรศัพท์ด้วยนะ นั่งทับโทรศัพท์จะไปลองเลย <laughs>
มาไหม
แฉะเหรอข้าวแฉะเหรอ
แทบจะสิบดุกไอ้สุกดุก
จะแกะ
มัน
ใกล้จะดิบเนี่ย
ดิบแน่สุกแน่โคโรนาทั้งตูดมานะ
บอกว่ามันหุงยาก
ไม่มันไม่หุงยากนะข้าวเนี่ยไอ้หม้อเนี่ยของอยู่ห้องผมไม่ใช่เหรอ
ไม่มันอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะใส่ข้าวมากหรือข้าว
รถเดียว
หม้อนี้มันชอบดีไหมอะ
น้อย ถ้าใส่ข้าวใส่ข้าวมากน้ำน้อยมันก็แข็ง
เออแบบคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าแต่ว่าดี ของพนาสนิทอันนี้มันของอะไร
แต่ใส่น้ำใส่น้ำหลายใส่ข้าวน้อยก็แฉะ
รวมงานยังไง ให้เขาอัดคลิปกันไหม
เดี๋ยวเอาปลาหน่อย
อ่ะเอาอ่ะ
ปลาวง
งง
อันนี้ว่าวงอันนู้นเขาวง
โอเคนะครับ
อืม รู้อ่ะ
จบแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ปลาวง นะฮะ